สวัสดีครับวันนี้แวะไปเมืองชลบุรีกันหน่อยนะเมืองข้าวหลามหนองมนอร่อยวันนี้ผมมีพระปิดตามาฝากครับพระปิดตาที่ว่านี้ไม่ใช่พระปิดตาของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์หรือว่าหลวงพ่อโตวัดเนินหู ระดับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์หลวงพ่อโตวัดเนินเนี่ย ราคาเช่าหาหลักเป็นล้านบาทแล้วก็เป็นปรมาจารย์ของพระปิดตาแห่งเมืองชลบุรีครับ คลิปนี้มาดูพระปิดตาของลูกศิษย์หลานศิษย์เหลนศิษย์กันดีกว่าเป็นพระปิดตาซึ่ง สืบเชื้อต่อสายของปรมาจารย์ชลบุรีมาอย่างแท้จริงแน่นแฟ้น แต่ทว่าราคาค่าเช่าบูชายังพอเสาะแสวงหากันได้ไม่มีของปลอมของทำเลียนแบบแล้วก็รูปร่างหน้าตาพิมพ์ทรงสวยงามมีเอกลักษณ์ไม่เบาครับผมกำลังพูดถึงพระปิดตาผงอิทธิเจของ หลวงปู่มหาสมบัติแห่งวัดเขามะกอกจังหวัดชลบุรีครับ คุณผู้ชมที่รักครับพระปิดตาเนี่ยถ้าเป็นเนื้อผงก็จะต้องยกให้เป็นพระปิดตาของเมืองชลบุรีดีเด่นดังตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่เป็นต้นมาแล้วนะครับพระปิดตาของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์หลวงปู่ผู้วัดนอกหรือว่าหลวงปู่เจียมวัดกำแพงหลวงพ่อโตวัดเนินหลวงปู่ครีพวัดสมถะล้วนแล้วแต่เป็นห้าพระปิดตายอดนิยมในตำนาน มีราคาค่าเช่าบูชาหลักหลายแสนบาทหลักเป็นล้านบาทครับ พระเมืองชลที่สร้างพระปิดตาได้ขลังในยุคปัจจุบันนี้ก็จะต้องมีชื่อหลวงปู่มหาสมบัติแห่งวัดเขามะกอกเป็นอีกองค์หนึ่งครับ พระปิดตาของหลวงปู่มหาสมบัติทุกรุ่นมีประสบการณ์หายากเป็นที่เล่นหากันโดยทั่วไปทีนี้ผมจะแนะนำพระปิดตาปั้นเหน่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในคลิปนี้แหละครับสร้างตามตำราปิดตาเมืองชลบุรี พิมพ์ปั้นคำว่าปั้นเหน่งนี่คือหัวเข็มขัด มีตำนานเก่าแก่มาว่าสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีท่านทรงสยบแล้วก็ส่งวิญญาณแม่นาคพระโขนง แล้วขุดศพแม่นาคมาเผา ก่อนเผาท่านได้นำกระโหลกหน้าผากของแม่นาคมาทำเป็นหัวเข็มขัด ต่อมาก็ตกทอดจนถึงกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นั่นเป็นตำนานเก่าแก่ซึ่งเราเชื่อถือกันมาแต่นมแต่นานแล้วนะครับ ทีนี้พระปิดตาพิมพ์ปั้นเหน่งของหลวงปู่มหาสมบัติองค์นี้โอ้โหคุณผู้ชมลองดูสิครับมีพระวรกายอ้วนท้วนสมบูรณ์ อ้วนชนิดที่เรียกได้ว่าพุงล้นออกมาแสดงถึงอานุภาพซึ่งโดดเด่นทั้งเรื่องอุดมสมบูรณ์ บริบูรณ์พูนสุขมีเข็มขัดรัดที่หน้าท้องเสียด้วยนะเพื่อเพิ่มพูนความอุดมสมบูรณ์โภคาพลาหารให้มากยิ่งขึ้นไปอีก ประจวบกับขณะที่หลวงปู่สมบัติท่านสร้างพระปิดตาพิมพ์นี้ก็มีลูกศิษย์มาถวายปั้นเหน่งเก่าแก่อายุร่วมร้อยปีแก่หลวงปู่มหาสมบัติหนึ่งอัน หลวงปู่ท่านดูแล้วเห็นว่าเป็นปั้นเหน่งของเจ้าขุนมูลนายเก่าแก่แสดงถึงอำนาจบารมี บารมีที่มีมากด้วยบุญหลวงปู่จึงได้กำหนดจิตขออนุญาตแล้วก็จึงนำปั้นเหน่งเก่าซึ่งคงจะชำรุดทรุดโทรมมาตามกาลเวลาด้วยล่ะครับมาบดเป็นผงผสมลงในพระปิดตาองค์นี้ ด้วยเหตุสองประการอันเป็นเหตุพิเศษนี้หลวงปู่มหาสมบัติท่านจึงถวายนามพระปิดตาองค์นี้ว่า พระปิดตาปั้นเหน่ง เป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นมือแบบหลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์องค์ปรมาจารย์พระปิดตาเนื้อผงคลุกลักแล้วที่สำคัญก็คือมีเนื้อหามวลสารหลักของพระปิดตารุ่นนี้คือผงอิทธิเจซึ่งก็ไม่ใช่ผงอิทธิเจธรรมดาอีกเป็นผงอิทธิเจซึ่งสืบทอดกันมาว่าเป็นของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นั่นเองเป็นสมบัติตกทอดมาเขาบอกว่าอานุภาพของผงหลวงพ่อแก้วเนี่ยครับแม้อนู นิดเดียวอะเอาว่าง่ายๆแม้อนูคือแม้เศษเสี้ยวผงเนี่ยผงนี้แม้อนูเดียวสาวก็ตามทั้งตำบลแล้วใส่ไปเท่าปลายเข็มแค่นี้ก็แรงเป็นที่สุดฉุดกันไม่อยู่แล้ว พระปิดตาปั้นเหน่งนี้มีความหมายถึงหนึ่งพระภัควัมปดีร่างกายอ้วนท้วนอ้วนพลีมีปั้นเหน่งเป็นเข็มขัดรัดพุง รัดพุงไว้ทำไมครับก็คือรัดพุงที่ล้นปลิ้นออกมาแสดงถึงความสมบูรณ์บริบูรณ์พูนสุขอุดมด้วยโภคทรัพย์ผู้บูชาจะเกิดลาภเกิดผลเกิดโชคลาภโภคทรัพย์มากมายเหลือประมาณทีนี้คำว่าปั้นเหน่งคือหัวเข็มขัดที่ส่งประกายแสดงถึงอำนาจวาสนายศศักดิ์ที่เจริญรุ่งเรืองแสดงถึงฐานะใหญ่โต มีบุญวาสนา มีอำนาจนี่ นอกจากจะอุดมโภคทรัพย์แล้วก็แสดงถึงอำนาจวาสนาด้วย คำว่าปั้น อ้าว มาดูคำว่าปั้นกันอีก ปั้นนี่ปั้นด้วยผงอิทธิเจ ซึ่งสืบทอดกันมาว่าเป็นของหลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์ ที่จะหนุนนำส่งเสริมให้เกิดเมตตามหานิยม คนรักหลงมาอุดหนุนกันเยอะแยะมากมาย ปิดตาปั้นเหน่งจึงถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งวิชาแสนวิเศษในสายเมืองชล ปิดตาปั้นเหน่งองค์เนี้ยอยู่กับใครก็ลือกันว่าจะทำให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมั่งมีทรัพย์ จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมีโชคมีชัย มีอำนาจวาสนา มีบารมียศศักดิ์ยิ่งใหญ่ ทั้งมีเสน่ห์เป็นเมตตามากมายมหาศาล นี่อันนี้สำคัญ สาวหลงสาวติดสาวตามมาถึงบันไดบ้าน โอ้โห ด้วยอำนาจผงวิเศษของหลวงพ่อแก้ว ท่านจึงห้ามขูด ห้ามนำผงไปใช้ให้สาวๆกินเป็นอันขาด หลวงปู่มหาสมบัติท่านห้ามเป็นเด็ดขาด แล้วท่านก็แช่งไว้ด้วยว่า ใครทำแล้วก็จะต้องรับผิดชอบ ถ้าไม่รับผิดชอบก็จะต้องวิบัติขัดสนเลยทีเดียว พระปิดตาปั้นเหน่งของหลวงปู่มหาสมบัติใส่โคตรผงมหาเสน่ห์ของหลวงพ่อแก้วที่สร้างพระปิดตาองค์ละเป็นล้านล้านบาท ก็จะยิ่งเพิ่มคุณภาพทางเมตตามหานิยมให้ชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีกครับ ข้อความที่พรรณนาให้ท่านทราบทั้งหมดก็ถอดความชนิดตัวต่อตัวบรรทัดต่อบรรทัดตัวหนังสือต่อตัวหนังสือจากประชาสัมพันธ์ของวัดเขามะกอกจังหวัดชลบุรีนะครับ นี่ถอดความชนิดไม่มีผิดเพี้ยนให้ท่านทราบเลย ขอขมวดท้ายสักนิดหนึ่งว่าพระปิดตาพิมพ์ปั้นเหน่งของหลวงปู่มหาสมบัติที่จริงน่าจะเรียกว่าพระปิดตาผงอิทธิเจนะ ผมว่า น่าจะเหมาะสมกว่า แต่ก็ช่างเถอะครับ วัดจะเรียกอะไรก็ช่างก็สื่อความหมายว่าพระปิดตาองค์นี้มีดีอุดมสมบูรณ์ทรัพย์ แล้วก็มีดีที่ผงมหาเสน่ห์ของหลวงปู่แก้ว วัดเครือวัลย์ซึ่งสืบทอดกันมาจนถึงหลวงปู่มหาสมบัติวัดเขามะกอกด้วย รวมความว่าเป็นปิดตาเชื้อสายปรมาจารย์ชลบุรียุคใหม่ยุคปัจจุบันนี่แหละครับ ราคาค่าเช่าบูชาไม่แพง หลวงปู่มหาสมบัติท่านก็เพิ่งจะล่วงลับดับสังขารไปไม่นานนี้เอง ยังพอเสาะแสวงหาได้อยู่ แล้วก็โดยเฉพาะที่ผมนำมาเสนอท่านเนี่ย ผมคัดแล้วคัดอีกเป็นของแท้โดยตรงจากวัด คัดอะไรคัดความสวยงาม เป็นของซึ่งสวยงามเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ความสวยงามนะครับ ส่วนความเข้มขลังหรือว่าอิทธิคุณต่างๆ ท่านก็จะต้องเช่าบูชาด้วยความเคารพสักการะก็จะเกิดผลดีทั้งกับตัวผู้เช่าบูชาเอง เพราะพระนั้นท่านปลุกเสกมาอย่างดีแล้ว ก็เหลือแต่ผู้เช่า ผู้บูชาไปคุณศรัทธามากเห็นผลมากศรัทธาน้อยเห็นผลน้อยคุณเช่าไปเอาไปวางทิ้งเลี่ยๆลาดๆก็จะไม่ค่อยเห็นผลหรอกครับอันนี้เป็นหลักธรรมดาของวัตถุมงคลโดยทั่วไปคลิปนี้ครบถ้วนถูกต้องจบดีกว่าครับสวัสดีครับ